สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้ก็มาเล่นเก็บคะแนนกันเหมือนเดิมนะครับ เริ่มเลยนะครับ <coughs> คู่แข่งเดินก่อนเราเดินหลังนะครับ โอเคขึ้นมา เดินย่อๆนะครับงั้นเราขึ้นสูงเลย ถ้าลักษณะนี้แนะนำให้ขึ้นสูงนะครับไม่ต้องกลัว ถ้าคู่แข่งย่อแล้ว จะออกทรง5แต้ม เป็นสามเหลี่ยม เราก็เป็นมาตรฐานหลังไปเลย ขึ้นมา เตรียมต่อตัดข้างนะครับ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เตรียมยิงสอง เขาหลบนะครับ เขาหลบขึ้นไป สุดท้ายแล้วเขาเป็นอีปุ้มหลังนะครับ กลายเป็นอีปุ้มหลัง อีไม่ใช่สิอีปุ้มก่อนแต่ว่าเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ คู่แข่งเดิน เตรียมยิงสอง อันนี้ก็น่าจะได้ยิงสองเห็นนะครับ ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เห็นเลยว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เว้นแต่จะเดินให้เรากินฟรี17 14อย่างนี้หลีกเลี่ยงได้นะครับ ไม่หลีกเลี่ยงเราก็โยนเลย ถ้าเขาไม่หลีกเลี่ยงนะ เราก็โยนเลยนะครับ กินสองแต่ว่าถามว่าสองตอนนี้ สองลูกนี้สวยไหมไม่สวยเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเข้าไปอยู่มุมนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไร แต่ตรงนี้สวยกว่าโดนสองตัวนี้ครับ อันนี้สวยกว่าเลย ได้กินฟรีต่างหาก คู่แข่งยอมไป ไปครับเราเดินก่อนบ้างทีนี้ คู่แข่งเดินรูปแบบแปลกเกินนะครับแบบนี้มันเดินยากมันเล่นยากนะครับ สำหรับเกมแรกเมื่อสักครู่นี้ ผมว่าคู่แข่งจริงๆก็เล่นดีนะแต่ว่า แกเดินแปลกเนี่ยเห็นไหมเดินเหมือนกันเลยนะครับทั้ง ก่อนและหลังเลย รูปหมากทรงนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้เล่น เดินยากนะครับ <laughs> ขนาดผมมองแล้วผมยังรู้เลยว่ามัน เอาหมากที่มาเล่นเนี่ย เอาหมากยากเกินไปนะครับ เอามันง่ายๆดีกว่าที่เราถนัดเนาะ มาตรฐานสามเรียง5แต้มอย่างนี้ก็พอ ไปครับ โอเค ขึ้นไป กิน คู่แข่งกินไปทางนู้นเราก็ ดักหน้าไว้ ลงมานี่ ดักหน้าไว้ ไปทางนี้ครับ เผลอๆอาจจะมีร่มนะครับจังหวะต่อไปคอยดู ไม่มีนะครับเขาหลบแล้ว ตานี้แกเดินดีนะแต่ตาเมื่อกี้แกเดินไม่ดีเลยนะครับ ไปถ้าเข้ากินนี่โดนกิน4เรียบร้อยครับเฮ้ยไม่ใช่สิ ถ้าเข้านี่ เราต้องโยนนี่ก่อนใช่เราถึงจะได้กิน4ต่อ ถูกต้องถูกต้อง ถ้าเราเข้าหมายเลข2เลยเราจะไม่ได้กิน4ต่อ ถ้าเราเข้าอย่างนี้เราได้กิน4ต่อนะครับ1 2 3 4โอเคครับ ไปครับคู่ที่2เราเดินก่อน มาครับ โอเคไม่มีจุดสงสัยนะครับเกมเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่มีจุดสงสัยเลย ก็เลยไม่ได้อธิบายนะครับ หากเกมไหนมันเป็นแบบว่ามันน่าสงสัยหรือมันมีหลายแยก หลายเส้นทางอันนั้นผมจะอธิบายให้นะครับ ไม่มีจุดน่าสงสัยหรอกเมื่อกี้นี่ <laughs> แกเลือกเอาเกมยากมาเล่นเหลือเกิน ที่สงสัยคือแกทำไมต้องเอาแต้มยากมาเล่นมากเกินไป ไปนี่ครับ ขึ้นไป ต่อครับต่อ เอาแล้วก็ต่อเราแล้วทีนี้ ดักหน้าไว้ 11-15 ไม่เอ่ย เอาละ 11-15 ไปนี่ มานี่ครับ ดักหน้าเลย เรียบร้อยนะครับเกมนี้ 10-15 นั่นแหละ มันต้องตัดทรงนี้อยู่แล้วนะครับ กินหนึ่ง กินหนึ่งตัวกินไหนดี กินมานี่นะครับ มานี่ก็ มานี่ มานี่ ไป ชนะไปนะครับเกมที่3ขึ้นมานี่ เป็นสามเหลี่ยม เป็นทรงดาว เอาละครับขึ้นมาทรงนี้ ทิ่มขึ้นไปเลย มานี่เราต้องหลบก่อนไม่งั้นเราโดนต่อสองนะครับหลบก่อน อย่าเผลอนะครับแต้มแบบนี้อย่าเผลอเด็ดขาด ดันมาขึ้นไป เตรียมต่อสองหมายเลข17เขาก็หลบเหมือนกันครับ เขากลัวโดนต่อสองเช่นกัน งั้นแบบถ้าเดินแบบนี้ก็โดนต่อสองนะครับผมนี่ เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้ไป คู่ที่3เจอเร็วนะครับ หมุนเจอเร็วถ้าคะแนนน้อยๆก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เอา user คะแนนน้อยๆมาเล่นนะครับมันจะได้ หมุนเจอเร็วๆ user นี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ จริงๆก็ตั้งไว้ตั้งนานแล้วแหละ เหรียญไม่มีเลยเหรียญมีอยู่100 กว่าเหรียญนะคิดดูนะครับ เอาเหรียญมาบันทึกเกม มากไปก็เลยเหรียญหมดนะครับมาบันทึกเกมย้อนหลัง บันทึกเกมย้อนหลังเสีย 1,500 เหรียญนะครับ แต่ละครั้ง เสีย 1,500 เหรียญ อ้าวแพ้แล้วนะครับทางนู้นแพ้เลย ขึ้น2มา6นี่แพ้เลย เรียบร้อยนะครับ เข้าแต้มมาตรฐานพบย่อสั้นทันที ฝั่งนู้นเดินผิดนะครับ แค่ขยับตัวเดียวก็มีผลทั้งเกมนะครับหมากฮอสบางที คือมันมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ไปนี่ครับ มานี่ ไปนี่ ขึ้นไป เขาต่อไว้นะครับ13 17โดนเหย่3ก็ต้องขึ้นได้ตัวนี้ตัวเดียวครับผม ทีนี้ก็ขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขึ้น13 17ก็โดน23 18ทันที หมดนะครับตัวนี้หมดแล้ว หมดตัวที่จะเดินนะครับ นะครับผมก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ ฆ่าฮอตเลยไม่เป็นไร ไม่ฆ่านะครับอ๋อกะให้เรามานี่เรายิงสองเราไปนี่ครับ ลายนะนี่ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ ก็เรียกว่าไม่ยอมแพ้แม้กระทั่งเหลืออยู่2ตัวสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ มานี่ ไป ขึ้นไป วันนี้จะเดินแบบเบสิกเบสิกนะครับแต้มธรรมดานี่แหละ มาตรฐาน3ตัวเรียงนี่แหละจะได้ศึกษากันง่ายๆครับ ไม่เอาแต้ม พิสดารมาก อันนี้เขาเรียกว่า3ตัวเรียงดาวเหนือนะครับที่ผมเดินอยู่ ปกติจะขึ้น6ไป10ใช่ไหมแต่ผมจะขึ้น3ไป7นะครับเป็นทรงดาวเหนือ แต้มนี้ทำให้มาตรฐานรับยากเช่นกันนะครับก็เลย นำมาใช้บ่อย แล้วครับทีนี้3ตัวเรียงดาวเหนือ เจอเรือหางยาวนะครับ ฝั่งนู้นเขาเรียกเรือหางยาว โผล่ขึ้นมาตัวนี้ ปลดล็อกเลย กินไปทางไหนดี กินไปทาง25มานี่ทีนี้เราก็เข้ากินฟรี เขาจะมาบีบกินฟรีเรา หนีบมา ไปนี่ครับร่มสวยงานนี้ ร่มสวย ร่มสวย มานี่ ออกแนวหยุดเดินซะแล้ว <laughs> บอกแนวงอแงซะแล้ว ผมหยุดไม่ได้นะครับผมหยุดวิดีโอชุดนี้ไม่ได้เนื่องจาก ไม่รู้ว่าเขาจะเดินตอนไหนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับการปล่อยเวลาหมด นะก็น่าจะงอแงนิดนึงแหละ <laughs> เนื่องจากโดนร่มแบบไม่คาดคิดนะครับ ต้องขออภัยคู่แข่งด้วยนะครับ ออกแนวงอแง <laughs> อารมณ์เสียใช่ไหม หมดเวลาเวลาหมด เอาละครับคู่ที่4มาครับ ขึ้นมาเขาเดินก่อน อุ้ยโทษที หยิบไม่โดน ไม่รู้ฝั่งนู้นจะเป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นอีปุ้มนะครับ จะมาต่อสองเรา ผิดนะครับมาตรฐานเดินทรงนี้ผิดทันทีเลย เนี่ยยิ่งเป็นญี่ปุ่มยิ่งหนักนะครับ <laughs> ถ้าเป็นญี่ปุ่มยิ่งหนักเลยเดินทรงนี้นะครับ ผิดครับผม ตัวนี้ผมไม่ขออธิบายนะเพราะว่าผมเคยทำให้ดูบ่อยมากนะครับ ว่าใครที่เล่นญี่ปุ่มอย่าเดินออก24 20เด็ดขาด ท่านจะแพ้ทันที 100% ญี่ปุ่มจะต้องต่อ24 19อย่างเดียวถึงจะถูกต้องนะครับ จะต้องตั้งต่อ24 19อย่างเดียว เอาละครับทีนี้ขึ้นมา ต่อขึ้นมากินสองเรา กินมาท่าน มานี่ กินไปนี่ กินด้วยกันลืมไปว่าเขากินได้นี่มันลืมไปนะครับ ดีไหมนี่ <laughs> ไม่ใช่ตัวเองจะแพ้ซะเหรอ ผมไม่แพ้ไม่แพ้จำได้แล้วแต่นี้จะเพราะเราจะต่อ2ไปเข้าฮอตได้นะครับ ไม่แพ้ครับ มีวิธีแก้อยู่23 26 14 18นะครับวิธีแก้ เห็นไหมเขารู้นะครับเขารู้ว่าเราจะมาทำเช่นนี้ เขาก็เลยทำให้เราเสียเวลาไปนิดหนึ่ง ไป ไป เข้ากินเลยจับกินไม่กลัวนะครับ จับ18เลยก็ได้ไม่กลัว ถ้าจับนี่เราก็ไปเข้าฮอตเฉยๆ เขามาไล่ตัวนี้ ไป จะฆ่าฮอตเรา โยนมานี่ ขึ้นมานี่ ไป ก็ไปนี่ก็จบครับ ฆ่าฮอตแค่นั้นเอง ไปครับ ไป เอาแล้วครับตัด ขึ้นไป เจอตัดหน้านะครับเจอตัดหน้า ขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นไปตรงนี้ เอาละครับ เริ่มเล่นยากแล้ว ผมนะ <laughs> ไม่ใช่เขา ผมเริ่มเล่นยากแล้วงานนี้ จะไปต่อสองได้ไหมเอ่ย ไปบังคับต่อสอง 19-16 นะครับ เอาละครับ คนนี้เขาเห็นนะครับ เขาเห็นทุกแต้มนะ แต่เขากันไม่ได้เฉยๆนะครับ เขารู้หมดว่า คล้ายๆกับว่าเขารู้นะว่าจะทำ ผมจะขึ้นไปทำอะไรนะครับ แต่มันกันไม่ได้ หมากมันพาไปแล้วนะครับ การเดิน แนวทางการเดินหรือแต้มมันพาไปแล้ว เข้ากินนี่ ต่อสองเลย กินไหนก่อนดี กินนี่ก่อน ไปนี่ กินมานี่เราก็ กิน อ๋อ กินไปนี่ก่อนสิ เขากินกลับมาเราก็กินสอง นี่สวยงามกว่าเยอะเลยครับ